สวัสดีค่ะวันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุบิน ที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพ ปีพ.ศ. 2534 ค่ะ องค์พระนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์ ท่านใดที่ต้องการเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ท่านใดต้องการให้อิ่มหาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ